สวัสดีครับพบกับลูกทุ่งวาฟาร์มครับผม มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่ง วิธีการเลี้ยงหนูนะครับของเฮานะครับ อ่าอยู่บ้านนะครับเลี้ยงทั้งหมูนะครับแล้วก็เลี้ยงทั้งหนูนะครับ เลี้ยงไว้แต่เบิ่งนะครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งหมูนะครับ หนูของเฮาก็เลี้ยงอยู่สามบ่อนำกันนะครับ เลี้ยงหนูนะครับ เลี้ยงขายเป็นแบบพ่อแม่พันธุ์นะครับ หรือว่าจะเลี้ยงเป็นแบบหนูเนื้อนะครับ นี่นะครับ หนูตัวเฮาก็เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยนะครับเพิ่นก็จะมีความ เชื่องนะครับ จับบายได้ลูบได้นะครับ จับบายได้ลูบได้แทบทุกตัวนะครับที่อยู่ใน บ่อเลี้ยงนะครับ นะครับเฮาก็ปล่อยได้จับเพิ่นนะครับ เลี้ยงหนูก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ ตลาดนะครับตลาดหลายนะครับผม มีเท่าใดก็บ่พอขายนะครับ ในชาวบ้านเรานะครับเพิ่นจะซื้อไปอ่าเพื่อว่าจะประกอบอาหาร หรือว่าเพิ่นจะเอาไปเพาะพันธุ์เองจั่งซี้นะครับ ลักษณะการเบิ่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ บ่ยากครับผมมีข้อแตกต่างกันนะครับ มีข้อแตกต่างตัวผู้กับตัวแม่จั่งซี้นะครับ เพิ่นก็ จะมีอวัยวะเพศต่างกันนะครับหนู นี่นะครับตัวอยู่ในรูปนี่ก็ จะเป็นแม่พันธุ์นะครับเป็นแม่พันธุ์หลักของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับเชื่องนะครับ น้ำหนักก็ คาดว่าน่าจะ หนึ่งกิโลกว่านะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่นะครับผม สังเกตได้ว่าเพิ่นจะ มีช่องทวารนะครับรูทวารนะครับอยู่ข้างบนนะครับ ต่ำลงมานะครับมันก็จะเป็น ช่องคลอดนะครับของตัวแม่นะครับ มันจะมีอยู่สามรูนะครับอีกรูข้างล่างสุดอะ จะเป็น จุดเยี่ยวเพิ่นนะครับ เป็นท่อปัสสาวะเพิ่นนะครับ เชื่องจับได้นะครับ ลูบได้ทุกตัว นี่นะครับ ค่อนข้างที่เชื่องมากนะครับ เอาปล่อยมันก็จะบ่ไปไสนะครับ ก็จะย่างของเพิ่นจั่งซี้ ตัวนี้ก็ อายุเพิ่นก็ได้ปีนี่ล่ะปีกว่าๆปี ปีแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวตัวเล็กนะครับ สี่เดือนนี่แหละครับผมอายุเพิ่น หนูนี่เป็นสัตว์ที่แบบเลี้ยงง่ายนะครับ อ่าที่นี่ก็จะใช้เลี้ยงเป็น ข้าวเปลือกนะครับแล้วก็ เป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานอิสราเอลสินะครับ บางเทื่อก็จะให้เสริมเพิ่น เป็นอาหารนะครับอาหารหมูที่เหลือจาก รางอาหารนะครับที่จากเล้าหมูนะครับ ก็เอามาให้เพิ่นกินต่อได้นะครับ เราจะเลี้ยงบ่ให้มันอ้วนแรงนะครับผมเพราะว่า ชาวบ้านของเราเพิ่นจะบ่มักแบบ อ้วนเกินไปนะครับเพิ่นจะว่ามันมันนะครับ นี่นะครับ เลี้ยงแบบ เน้นธรรมชาตินะครับให้กินหญ้ากินข้าวเปลือกไปจั่งซี้นะครับ หรือว่ามันสำปะหลังจั่งซี้นะครับ หนูบ่จะตั้งท้องแค่ยี่สิบกว่ามื้อนะครับผมบ่ถึงเดือนนะครับ จะการตั้งตั้งครรภ์เพิ่นจะน้อยกว่าหมูนะครับผม หมูนะครับหมูนี้ ร้อยกว่ามื้อนะครับร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบเจ็ดมื้อนะครับ แต่ว่าหนูนี่บ่ถึงสามสิบวันนะครับที่เพิ่นผสมนะครับเพิ่นก็จะคลอด นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวผู้นะครับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ สังเกตได้ว่านะครับเพิ่นจะ ตัวใหญ่กว่าตัวแม่แน่นะครับ แล้วก็จะมี อวัยวะเพศนะครับต่างกันกับตัวแม่นะครับเพิ่นก็จะมี มีไข่นะครับ แล้วก็จะมีท่อปัสสาวะเพิ่นนะครับ แล้วก็รูทวารเพิ่นนะครับสังเกตได้ว่าเพิ่นจะ บ่มีช่องคลอดนะครับ สำหรับตัวผู้นะครับ นี่นะครับเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับผม เราเลี้ยงนะครับ การผสมพันธุ์นะครับเราสิจับ ระหว่างตัวผู้กับตัวแม่ใส่กันอยู่ประมาณห้ามื้อนะครับเราก็จะแยกออกมานะครับสังเกตได้ว่าตัวแม่เพิ่นจะ บ่สนใจตัวผู้นะครับแต่เพิ่นเริ่มท้องแล้วนะครับ หรือว่านะครับบางคนนะครับ เพิ่นก็จะเลี้ยง เลี้ยงสมกันไปเลยนะครับผมตัวผู้หรือตัวแม่นะครับเพิ่นก็จะเลี้ยงปะปนกันไปนะครับผม นี่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ต้องการอยากเลี้ยงก็ ลองศึกษาเบิ่งนะครับว่า หนูเพิ่นกินหยังนะครับเพิ่นอยู่จั่งใดจั่งซี้นะครับ ว่าพ่อแม่พันธุ์เพิ่นมีลักษณะดีลักษณะเด่นจั่งใดนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่นต้องการเลี้ยง ก็บ่ยากครับผมถ้ามีอิหยังก็ สอบถามผมได้นะครับผมยินดีที่จะ ให้คำแนะนำนะครับมือใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมจะ มีคลิปให้เบิ่งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไปโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมจะมาถ่ายเบิ่งกันเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับ